คือในช่วงที่เศรษฐกิจก็อย่างที่เห็นเห็นกันนะคะ แล้วภาพรวมของธุรกิจโรงพยาบาลก็โตแบบเรื่อยๆ มาเรียงๆ
ครับ
ค่อนข้างซบเซาเลยถ้าเทียบกับช่วงก่อนๆ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันมีเรื่องที่น่าแปลกใจมากเกิดขึ้นกับหุ้นโรงพยาบาลขนาดกลางตัวหนึ่งค่ะ ชื่อว่า VIH หรือว่ากลุ่มโรงพยาบาลวิชัยเวช International
อ๋อ ครับครับเห็นตัวเลขอยู่เหมือนกัน
คือในขณะที่เจ้าอื่นเขาทรงๆกันหมดเนี่ย
อืม
ตัวเลขผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 68 ของเขาอะ
อ่า
กลับพุ่งทะยานแบบสวนกระแสไปเลย
ใช่ครับ เป็นตัวเลขที่ทำให้หลายคนในวงการต้องหันมามองเลยล่ะ คือรายได้โตก็เรื่องหนึ่ง แต่กำไรสุทธิโตแรงกว่ารายได้ไปเกือบ 3 เท่าตัว มันเป็นสัญญาณว่ามีอะไรบางอย่างที่ น่าสนใจมากๆ เกิดขึ้นภายในบริษัทเนี้ย
นั่นแหละค่ะ คือภารกิจของเราในวันนี้ เราจะมาเจาะลึกกันหน่อย ข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือก็ครบเลยนะคะ มีทั้งรายงานผลประกอบการ ข้อมูลสรุปจากงาน Opportunity Day
มีบทวิเคราะห์จากนักลงทุนตามเว็บบอร์ดต่างๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไปจนถึงแผนธุรกิจของบริษัทเองเลย เราจะมาปะติดปะต่อทั้งหมดนี้เพื่อหาสูตรลับของ VIH กัน ว่าอะไรที่ทำให้พวกเขากลายเป็นดาวเด่นขึ้นมา มันเป็นแค่โชคช่วย หรือว่าพวกเขาสร้างเครื่องยนต์แห่งการเติบโตขึ้นมาได้สำเร็จจริง
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากครับ มาเริ่มแกะรอยกันที่ตัวเลขที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดกันเลยดีกว่า
ๆ ได้เลยค่ะ มาดูที่ตัวเลขเจ้าปัญหานี้กันก่อนเลย ผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 2568 รายได้รวมโตขึ้น 12.1%เทียบกับปีก่อนหน้า
ซึ่งแค่นี้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ
ดีมากแล้วค่ะ แต่ที่มันพีคคือกำไรสุทธิ พุ่งไปถึง 37%คือช่องว่างระหว่างการเติบโตของรายได้กับกำไรมันกว้างมาก ปกติมันไม่น่าจะต่างกันขนาดนี้ มันเกิดอะไรขึ้นคะ
คำถามดีมากครับ เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ แบบนั้นเลย คำตอบมันซ่อนอยู่ในสองส่วนหลักๆ ที่ทำงานประสานกันอย่างลงตัว ส่วนแรกคือ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังบ้าน นั่นคือการบริหารจัดการต้นทุนที่เฉียบคมมาก
อือหือ
และส่วนที่ 2 คือ สิ่งที่เกิดขึ้นหน้าบ้าน คือการปรับส่วนผสมของบริการ หรือ Service Mix ใหม่ทั้งหมดครับ
ขอเจาะที่เรื่องการบริหารต้นทุนก่อนเลยค่ะ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐาน แต่การทำให้กำไรโตแซงรายได้ขนาดนี้ได้ แสดงว่ามันต้องไม่ธรรมดาแน่
ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ จุดที่เห็นชัดที่สุดคือ ต้นทุนการส่งต่อผู้ป่วยครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า โรงพยาบาลขนาดกลางโดยปกติ ถ้าเจอเคสที่ซับซ้อนมากๆ เกินศักยภาพ
ก็ต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่า
ใช่ครับ ซึ่งนั่นคือค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไป
เดี๋ยวสิคะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ การที่โรงพยาบาลจะรักษาเคสซับซ้อนเองได้มากขึ้นเนี่ย มันต้องลงทุนเพิ่มใช่ไหมเหรอคะ ทั้งเครื่องมือ ทั้งทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ มันน่าจะทำให้ต้นทุนสูงขึ้นไม่ใช่ลดลงสิคะ
ถูกต้องครับ มันต้องลงทุนเพิ่มในตอนแรก แต่เป็นการลงทุนที่ฉลาดมาก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่รักษาเคสซับซ้อนเองได้ มันหมายความว่าโรงพยาบาลจะเก็บรายได้ทั้งหมดจากเคสนั้นไว้เอง
อ๋อ ไม่ต้องแบ่งให้ใคร
ครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าส่งต่อไปอีกต่างหาก ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นตัวเลขมันน่าทึ่งมากครับ คือสัดส่วนค่าใช้จ่ายในการส่งต่อผู้ป่วยของ VIH ลดลงจาก 5.75% ของรายได้ทั้งหมดในปีที่แล้ว เหลือแค่ 4.74% ในปีนี้
อ๋อ
ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงอาจจะดูไม่เยอะ แต่เมื่อคิดจากฐานรายได้หลายร้อยล้าน มันคือเงินมหาศาลที่กลับเข้ามาเป็นกำไรครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันคือการยอมลงทุนเพื่อปิดรูรั่วของรายได้ในระยะยาวนั่นเอง แล้วมีส่วนอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อีกส่วนที่น่าชมเชยคือการควบคุมค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร หรือที่เรียกกันว่า SG&A
ค่ะ
ตัวเลขส่วนนี้ปกติพอบริษัทโตขึ้น รายได้มากขึ้น ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ก็มักจะบวมตามไปด้วย แต่ VIH กลับคุมได้ดีมาก จนสัดส่วนต่อรายได้ลดลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่ได้อีก นี่แสดงถึงวินัยทางการเงิน และการบริหารภายในที่เข้มข้นมาก
พอจะบอกได้ไหมคะว่ากลยุทธ์นี้มันได้ผลจริงในระดับสาขาขนาดไหน
ได้เลยครับ และนี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่ามันไม่ใช่แค่แผนบนกระดาษ ถ้าเราซูมเข้าไปดูผลงานรายสาขาในไตรมาส 3 จะเห็นว่าสาขาหนองแขมกำไรโตพรวดเดียว 60%
60%
ครับ ส่วนสาขาอ้อมน้อยกำไรก็โตไป 47%ตัวเลขระดับนี้มันยืนยันได้เลยว่าสิ่งที่ผู้บริหารวางแผนไว้ มันถูกนำไปปฏิบัติจริง และเกิดผลลัพธ์ที่ทรงพลังมาก
สุดยอดเลยค่ะ เท่ากับว่าครึ่งหนึ่งของสูตรลับคือการอุดรูรั่ว และบริหารหลังบ้านให้ฟิตสุดๆ แต่การประหยัดอย่างเดียวคงสร้างการเติบโต 37%ไม่ได้แน่ ๆ มันต้องมีการปั๊มรายได้เข้ามาเพิ่มอย่างมีนัยสำคัญด้วย
ครับ
ซึ่งก็เดาว่าคงไม่ใช่มาจากคนไข้โรคหวัดทั่วไปแน่ ๆ เงินก้อนใหญ่มันมาจากไหนกันแน่คะ
มาถูกทางแล้วครับ และนี่คืออีกครึ่งหนึ่งของสูตรลับที่ทรงพลังไม่แพ้กัน นั่นคือกลยุทธ์การสร้างรายได้ที่ VIH ไม่ได้แข่งในตลาดมวลชน หรือ Red Ocean แต่เลือกที่จะกระโดดไปเล่นในเกมใหม่
เกมใหม่
ครับ นั่นคือการสร้างและขยายศูนย์การแพทย์เฉพาะทาง ที่รักษาโรคซับซ้อนและมีกำไรสูงโดยเฉพาะ
อ่ะฮะ คือเปลี่ยนจากการเป็นโรงพยาบาลทั่วไปไปสู่การเป็น specialist ในด้านต่าง
ใช่ครับ และพวกเขาทำแบบค่อยเป็นค่อยไป เริ่มจากสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดก่อน นั่นคือศูนย์หัวใจและหลอดเลือด ซึ่งเป็นความเชี่ยวชาญดั้งเดิมของโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ๆ อือฮึ
แต่ล่าสุดเขาไม่ได้แค่ทำของเดิมให้ดีขึ้นนะครับ เขาลงทุนปรับปรุงครั้งใหญ่ที่สาขาหนองแขมทำให้มันหรูหรากว้างขวาง มีประสบการณ์ที่ดีขึ้นมาก
แค่ปรับปรุงภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยนะคะ มันจะสร้างความแตกต่างได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นครับ แต่ผลลัพธ์มันตอบทุกอย่าง แค่ไตรมาสเดียวหลังปรับปรุง รายได้จากศูนย์หัวใจนี้โตขึ้นถึง 41%
โห 41%
ครับ ในอุตสาหกรรมที่การเติบโตแค่หลักหน่วยปลายๆ ก็ถือว่าหรูแล้ว ตัวเลข 41%นี้มันเหมือนการยิงจรวดเลยครับ มันพิสูจน์ให้เห็นว่าการเดิมพันกับประสบการณ์ระดับพรีเมียมสำหรับเคสที่ซับซ้อน มันให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามหาศาล
41%นี้มันน่าทึ่งจริง ๆ แล้วมีศูนย์อื่นที่เป็นดาวรุ่งอีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ และนี่คือดาวรุ่งดวงใหม่ที่น่าจับตามาก คือ ศูนย์จักษุ Elite Vision Center ที่สาขาแยกไฟฉาย
ศูนย์ตาเหรอคะ
ครับ เพิ่งเปิดตัวไปช่วงปลายปี 2567 ทำให้ปีนี้เป็นปีแรกที่รับรู้รายได้เต็มๆปี
ทำไมต้องเป็นตาล่ะคะ ดูเป็นตลาดที่เฉพาะกลุ่มมากๆ มีอะไรพิเศษในย่านนั้นเหรอ หรือว่าเป็นตลาดที่คู่แข่งน้อย
เป็นคำถามที่ชี้ให้เห็นถึงความเฉียบแหลมของกลยุทธ์เลยครับ คือศูนย์นี้ไม่ได้เน้นรักษาตาทั่วไป แต่เน้นโรคที่ซับซ้อนมากๆ อย่างโรคจอประสาทตา
อ๋อ
ซึ่งต้องการทั้งเครื่องมือที่ทันสมัย และทีมแพทย์ที่เก่งจริง ๆ มันเป็นตลาดที่คู่แข่งน้อย แต่มีมูลค่าสูง และเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังจ่าย การเลือกเปิดศูนย์นี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการมองขาดของฝ่ายบริหารครับ
เหมือนกับว่าพวกเขากำลังค่อยๆ สร้างเครือข่ายของผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ขึ้นมาเลยนะ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ยังมีอีกครับ อีกหนึ่งหน่วยที่โตแรงแบบเงียบๆ คือ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ หรือ MMU ที่โตขึ้น 31%ในไตรมาส 3 แต่กลยุทธ์ของเขาก็เปลี่ยนไปเช่นกัน
ค่ะ เปลี่ยนไปยังไงคะ
คือแทนที่จะรับตรวจสุขภาพพื้นฐานทั่วไปเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้ MMU ของ VIH เน้นเจาะกลุ่มลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่ระดับพรีเมียมมากขึ้น
อ๋อ
ซึ่งยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อบริการที่ดีกว่าและครอบคลุมกว่า มันเหมือนกับการยกคลินิกเฉพาะทางไปให้บริการถึงออฟฟิศของลูกค้าที่มีมูลค่าสูงเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนเกมจากการรอรับ มาเป็นการรุกเข้าหา แต่ไม่ได้รุกแบบหว่านแห แต่ใช้หอกพุ่งเป้าไปที่ปลาตัวใหญ่โดยตรง ฉลาดมาก
ถูกต้องครับ นอกจากนี้ยังมีศูนย์เวชศาสตร์การกีฬา ศูนย์มะเร็ง ศูนย์สูตินรีเวช ทั้งหมดนี้เติบโตเกิน 20%ทั้งสิ้น ภาพรวมมันชัดเจนมากว่า VIH กำลังยกระดับตัวเองออกจากสนามแข่งราคา ไปสู่สนามของผู้เชี่ยวชาญที่มูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆ
โอเค ทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ยยังเป็นแค่เรื่องของธุรกิจปัจจุบันที่ถูกปรับจูนจนเป็นเครื่องจักรทำเงินที่น่าทึ่งมากๆ แต่อ่านเจอในข้อมูลว่าพวกเขาไม่ได้จะหยุดแค่นี้เลย
ครับผม
มันมีแผนการที่ใหญ่กว่านั้นรออยู่ ใหญ่ชนิดที่เรียกว่าเป็นการเดิมพันอนาคตของบริษัทเลยทีเดียว
ใช่ครับ และนี่คือสิ่งที่บริษัทเรียกว่า New S Curve หรือเส้นโค้งการเติบโตลูกใหม่ของบริษัท มันคือโครงการสร้างโรงพยาบาลแห่งใหม่ทั้งแห่งเลยครับ
ทั้งแห่งเลยเหรอคะ
ครับ เป็นโรงพยาบาลขนาด 200 เตียง บนถนนบรมราชชนนี ใช้ที่ดินใหญ่ถึง 19 ไร่ มูลค่าลงทุนประเมินไว้ที่ประมาณ 2,700 ถึง 3,000 ล้านบาท
โห 3,000 ล้านบาทนี่คือการลงทุนที่ใหญ่มากสำหรับบริษัทขนาดกลาง แล้วเรื่องเงินทุนล่ะคะ เขาพร้อมแค่ไหน การระดมทุนในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ เพราะเมื่อเดือนมิถุนายนปี 67 ที่ผ่านมา บริษัทได้ทำการเพิ่มทุนแบบ Right Offering
คือให้สิทธิผู้ถือหุ้นเดิมจองซื้อก่อน
ใช่ครับ แล้วพวกเขาก็ทำสำเร็จได้เงินไปกว่า 300 ล้านบาท ซึ่งมันเป็นเหมือนการลงประชามติจากผู้ถือหุ้นเดิมเลยครับว่า พวกเขาเชื่อมั่นและพร้อมจะเดินหน้าไปกับโครงการใหญ่นี้
แต่ก็ได้ยินมาว่าโครงการนี้มันล่าช้ากว่าแผนเดิมไปพอสมควรนี่คะ มีปัญหาเรื่องการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA ใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วผู้บริหารก็ออกมาบอกว่าความล่าช้านี้กลับเป็นผลดี พูดตามตรงนะคะ มันฟังดูเหมือนเป็นการแก้ตัวหรือเปล่าคะ การที่โปรเจกต์ระดับ 3,000 ล้านต้องเลื่อนออกไปเป็นปี มันน่าจะมีผลกระทบทางการเงินไม่น้อยเลยนะ
ผมก็ใจความกังขาเนี่ยดีครับ มันฟังดูเป็นการมองโลกในแง่ดีเกินไป แต่ถ้าเราวิเคราะห์ในเชิงกลยุทธ์แล้ว มันมีเหตุผลที่ฟังขึ้นมากๆครับ
อย่างไรคะ
อย่างแรกคือ การเลื่อนออกไปเป็นปี 2570 ทำให้บริษัทมีเวลามากขึ้นในการวางแผนทุกอย่างให้เฉียบคมที่สุด ทั้งการออกแบบบริการ การวางกลยุทธ์การตลาดและการสรรหาบุคลากรชั้นยอด 2. คือมันช่วยเรื่องการบริหารกระแสเงินสดได้อย่างมหาศาล
อ๋อ
แทนที่จะต้องรีบกู้เงินก้อนใหญ่มาลงทุนในช่วงที่ดอกเบี้ยยังสูง และเศรษฐกิจไม่แน่นอน การเลื่อนออกไปก็เหมือนการซื้อเวลาเพื่อรอจังหวะที่ดีที่สุดครับ
เป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการเตรียมตัวที่สมบูรณ์แบบขึ้นสินะ แล้วทำเลล่ะคะทำไมต้องเป็นโซนบรมราชชนนี มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับกรุงเทพฝั่งตะวันตกเหรอ
พิเศษมากครับ โซนนั้นคือพื้นที่ที่เมืองกำลังขยายตัวเร็วที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพ ตอนนี้เต็มไปด้วยโครงการหมู่บ้านจัดสรรระดับหรูเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งหมายถึงกลุ่มประชากรใหม่ที่มีกำลังซื้อสูงกำลังหลั่งไหลเข้าไป
แต่ในพื้นที่นั้นยังขาดโรงพยาบาลเอกชนดีๆ
ถูกต้องครับ ยังขาดโรงพยาบาลระดับตติยภูมิ หรือ tertiary care ที่สามารถรักษาโรคซับซ้อนมาก ๆ ได้ การเข้าไปปักธงตรงนั้น จึงเป็นการเข้าไปเติมเต็มช่องว่างขนาดใหญ่ของตลาดพอดี เป็นการเลือกทำเลที่ผ่านการคิดมาอย่างดีมากครับ
โอเคค่ะ ภาพอนาคตดูยิ่งใหญ่และน่าตื่นเต้นมาก แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตลอดการคุยของเราเราพูดถึงแต่เรื่องพรีเมียมพรีเมียมทั้งนั้นเลย ศูนย์เฉพาะทาง โรงพยาบาลใหม่ ลูกค้ากำลังซื้อสูง
ครับ
แต่ในรายงานต่างๆ ที่อ่านเจอ มันมีคำหนึ่งโผล่มาบ่อยมากจนน่าแปลกใจคือ ผู้ป่วยประกันสังคม ซึ่งมันดูเป็นคนละโลกกับสิ่งที่เราคุยกันมาเลยสองเรื่องนี้มันเชื่อมกันยังไงคะ
นี่คือจุดที่ผมคิดว่าฉลาดที่สุดในโมเดลธุรกิจของ VIH เลยครับ
เหรอคะ
ถ้าศูนย์เฉพาะทางคือเครื่องยนต์สร้างการเติบโตที่หวือหวา กลุ่มผู้ป่วยประกันสังคมก็คือ รากฐานที่สร้างความมั่นคงให้กับรายได้ทั้งหมดของโรงพยาบาล เป็นฐานรายได้ขนาดใหญ่ที่มั่นคงและคาดการณ์ได้
อืม
ซึ่ง VIH มีผู้ประกันตนในระบบกว่า 215,000 คน และยังมีโควต้าเหลือให้โตได้อีก
ว่ามีกำไรไม่สูงใช่ไหมคะ
โดยทั่วไปใช่ครับ แต่กุญแจสำคัญสำหรับปี 2568 นี้ อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงนโยบายของสำนักงานประกันสังคม ที่ออกมายืนยันว่าจะจ่ายค่า adjusted RHW
ค่ารักษาสำหรับเคสซับซ้อนใช่ไหมคะ
ครับผม ในอัตราคงที่ที่ 12,000 บาทตลอดทั้งปี ซึ่งการยืนยันตัวเลขนี้มันช่วยขจัดความไม่แน่นอนที่เคยเกิดขึ้นในปี 67 และเป็นปัจจัยบวกโดยตรงกับกำไรของโรงพยาบาลเลย
เดี๋ยวขอประติดประต่อเรื่องนี้แป๊บหนึ่งนะ หมายความว่า โอเค เห็นภาพแล้วมันคือวงจรที่สมบูรณ์แบบเลยนี่นะ
ครับ
คือ VIH ลงทุนสร้างศูนย์เฉพาะทางที่หรูหราทันสมัย เพื่อดึงดูดกลุ่มคนไข้เงินสด และประกันเอกชนที่มีกำลังจ่ายสูงใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกัน การมีศูนย์เหล่านี้ก็ทำให้โรงพยาบาลมีศักยภาพ ในการรักษาเคสซับซ้อนของกลุ่มประกันสังคมได้เอง โดยไม่ต้องส่งต่อไปที่อื่น
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ
RW ที่สูงถึง 12,000 บาทนั้น ได้เต็มๆด้วยศักยภาพที่สร้างขึ้นมาเพื่อลูกค้าระดับพรีเมียม มันคือการใช้ประโยชน์ 2 ต่อจากการลงทุนครั้งเดียว
ใช่เลย กลยุทธ์พรีเมียมกำลังอุดหนุนและเสริมความแข็งแกร่งให้กับฐานลูกค้าประกันสังคมของตัวเองไปในตัว นี่มันสุดยอดมาก
มันคือภาพที่เชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์แบบมากครับ เป็นกลยุทธ์ที่สร้างประโยชน์เกื้อกูลกันหรือ Synergy ได้อย่างน่าทึ่ง ฐานลูกค้าประกันสังคมสร้างความมั่นคง ส่วนศูนย์เฉพาะทางสร้างการเติบโตและกำไร แล้วศักยภาพของศูนย์เฉพาะทางก็ย้อนกลับมาเพิ่มกำไรให้กับฐานลูกค้าประกันสังคมอีกทีหนึ่ง
พอฟังทั้งหมดแล้ว สูตรลับของ VIH มันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเลยนะครับ แต่มันคือการผสมผสานกลยุทธ์ที่ลงตัวมาก ทั้งการบริหารจัดการต้นทุนหลังบ้านอย่างเข้มข้นสุดๆ การปรับทัพหน้าบ้านด้วยการมุ่งสู่บริการเฉพาะทางที่มีกำไรสูง
การวางแผนอนาคตด้วยโครงการยักษ์ในทำเลทอง และที่สำคัญที่สุดคือการเชื่อมโยงกลยุทธ์ทั้งหมดให้เกื้อหนุนกันได้อย่างฉลาด
ใช่เลยครับ ขอเสริมอีกประเด็นหนึ่งที่น่าประทับใจมากครับ คือ บริษัททำทั้งหมดนี้โดยที่ยังรักษาสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งมาก มีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนที่ต่ำ
อือหือ
และที่พิสูจน์ประสิทธิภาพได้ดีที่สุดคือ พวกเขาสามารถสร้างกำไรต่อหุ้นหรือ EPS ให้เติบโตได้แม้จะเพิ่งมีการเพิ่มทุนเข้ามา นี่หมายความว่าผลประกอบการของบริษัทโตได้เร็วกว่าจำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้นเสียอีก
เป็นบทพิสูจน์เลยว่าเครื่องยนต์นี้ทรงพลังจริง ๆ
ครับผม
ค่ะ และก่อนจะจบการเจาะลึกของเราในวันนี้ มีคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อ
น่าสนใจครับว่ามาเลย
โมเดลของ VIH ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ มันคือการสร้างศูนย์เฉพาะทางเพื่อทำกำไรจากการรักษาโรคซับซ้อนในพื้นที่กรุงเทพรอบนอก ซึ่งมันพิสูจน์แล้วว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงามคำถามที่น่าสนใจก็คือ โมเดลนี้จะสามารถลอกเลียนแบบได้หรือไม่
อืม
โรงพยาบาลขนาดกลางในจังหวัดอื่น ๆ ของประเทศ ที่ต้องเผชิญหน้ากับโรงพยาบาลยักษ์ใหญ่ในพื้นที่ จะสามารถนำสูตรนี้ไปปรับใช้ได้สำเร็จหรือเปล่าคะ หรือว่าความสำเร็จของ VIH มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้แค่ครั้งเดียว เพราะมันผูกติดอยู่กับลักษณะเฉพาะของประชากร และทำเลที่ตั้งของพวกเขาเท่านั้น นี่คือโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามสำหรับภาพรวมของอุตสาหกรรมโรงพยาบาลในประเทศไทยต่อไปค่ะ